ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับคณาจารย์และก็นักศึกษาของราชมงคลนะครับได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านประธานในพิธียังไงขอแจ้งให้กับคณะกรรมการผู้จัดด้วยนะครับว่าอยากจะให้ตัวแทนของนักศึกษานะครับได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับงานวันเด็กวันนี้อยากจะให้มีเด็กๆด้วย
ค่ะได้เป็นเด็กนะคะวันนี้ได้เป็นเด็ก
<laughs> ครับ ท่านประธานน่าจะกำลังเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็ขอให้พวกเราเตรียมตัวนะครับ
ค่ะในขณะนี้ท่านประธานในพิธี ท่านอุดมสมรสท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วค่ะ
ทั้งหมดตรง
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีครับท่านอุดมสมรสนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้เดินทางมาถึงพิธีแล้วครับ
ค่ะในขณะนี้นะคะก็ขอ นำเรียนถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะซึ่งพวกเราชาวราชมงคลกาฬสินธุ์นะคะก็ได้กำหนดจัดขึ้นทุกปีนะคะเพื่อเล็งเห็นความสำคัญของเด็กนะคะซึ่งเป็นต้นกล้านะคะที่พร้อมจะรับนะคะสิ่งใหม่ๆนะคะว่าจะเป็นความรู้ทักษะและก็ประสบการณ์นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้นักศึกษานะคะได้ทดสอบความรู้ความเข้าใจในหลักวิชาการขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็ได้จัดกิจกรรมนะคะสำหรับการแสดงออกของเด็กแล้วก็เยาวชนอีกด้วยค่ะ
ครับและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีแล้วก็ เราได้มีการถ่ายทอดสดนะครับออนไลน์ไปทั่วโลกนะครับผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ksc ดอท rmuti ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับในโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับซึ่งจะมีขึ้นสองวันครับ สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งกิจกรรมในงานนะคะก็ประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการนะคะของนักศึกษาเองการนำผลงานที่ได้รับรางวัลนะคะแล้วก็ผลงานเด่นของทั้งสองคณะนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรและคณะเทคโนโลยีสังคมนะคะที่วันนี้พวกเราพร้อมใจกันนะคะนำผลงานออกมาจัดแสดงแล้วนะคะแล้วก็ยังมีการเล่นเกมแจกของรางวัลนะคะให้กับน้องๆเด็กๆและก็เยาวชนอีกมากมายค่ะ
กราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านอุดมสมรส รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาและเข้าผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์กระผมดร.เนติรัตน์ วีระนาคินครับ
และดิฉันหงฟ้าคำยศค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินพิธีการในครั้งนี้ค่ะ
ในลำดับต่อไปเป็นพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ ในโอกาสนี้กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านอุดมสมรสรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ท่านรับฟังการกล่าวรายงานขอกราบเรียนเชิญครับ
และในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นวลจันทร์สิมะสุวรรณรงค์ท่านรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตกาฬสินธุ์ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการแข่งขันทักษะ นักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติ ราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ได้กำหนดจัดโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพ และงานวันเด็กแห่งชาติ ราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาได้ทดสอบความรู้ความเข้าใจในหลักวิชาการขั้นพื้นฐาน สอง เพื่อให้นักศึกษาสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการปฏิบัติงานจริงตามสาขาวิชาที่ถนัด สาม เพื่อให้นักศึกษาได้ทำงานร่วมกัน และเป็นการสร้างความสามัคคีในองค์กร สี่ เพื่อให้นักศึกษาได้จัดกิจกรรมสำหรับการแสดงออกของเด็กและเยาวชน ห้า เพื่อให้นักศึกษาและเยาวชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารและวิทยาการใหม่ๆทางการศึกษา การจัดโครงการแข่งขันทักษะ นักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกในครั้งนี้ มีคณะเทคโนโลยีสังคมเป็นหน่วยงานหลัก และได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร สำนักงานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ องค์การนักศึกษา สโมสรนักศึกษา โดยจัดให้มีกิจกรรมทางวิชาการต่างๆ อาทิ การแข่งขันพิมพ์ดีด การแข่งขันทักษะทางการบัญชี การแข่งขันสะกดคำภาษาอังกฤษ การตอบปัญหาแฟนพันธุ์แท้อาเซียน การตอบปัญหาทางคอมพิวเตอร์ การประกวดระบายสีภาพด้วยคอมพิวเตอร์ การประกวดสุนทรพจน์ การประกวดการแต่งกายวิจิตร และการแสดงผลงานวิจัยของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ของคณะเทคโนโลยีสังคม รวมทั้งกิจกรรมสำหรับเด็กและเยาวชนอีกหลากหลายกิจกรรมที่หน่วยงานภาครัฐ เอกชนและชมรมต่างๆของนักศึกษาให้ความร่วมมือกับวิทยาเขตกาฬสินธุ์ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานและตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญในการที่จะต้องร่วมกันพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต บัดนี้ได้เวลาอันสมควรและเป็นมงคลแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านอุดมสมรส รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวเปิดงานโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพ และงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน <coughs> ท่านคณะคณาจารย์ นักศึกษา ผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานในงานโครงการแข่งทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติ ราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ ซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมยินดีที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ได้สนับสนุนให้มีกิจกรรมแข่งขันทักษะที่หลากหลาย ร่วมกับการจัดกิจกรรมวันเด็กในปีนี้ เพราะนอกจากจะเป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจในหลักวิชาการ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจริงได้ ยังช่วยส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคต โดยมีหลายหน่วยงานได้เห็นความสำคัญ และให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ดังคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีในปีนี้ที่ว่ารักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลประทานพรให้เด็กและเยาวชนไทยตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและดูแลเด็กและเยาวชนทุกคนประสบแต่สรรพสิ่งมงคลและจตุรพิธพรชัย เจริญด้วยสติปัญญาและพลานามัยสัมฤทธิผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการตลอดไป บัดนี้ในเวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอให้การดำเนินงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และขอเปิดโครงการแข่งทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติ ราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ สวัสดีครับ
ครับและและลำดับต่อไปนะครับใครขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านอุดมสมรสรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ให้เกียรติในการตัดริบบิ้นเพื่อเปิดงานโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ค่ะและในลำดับนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้บริหารนะคะ ได้ร่วมกันนะคะเพื่อ เป็นเกียรติในการเปิดงานนะคะโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์นะคะ ด้านหน้าเวทีแห่งนี้เลยนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับภาพเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับผ่านเว็บไซต์ของราชมงคลกาฬสินธุ์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ksc ดอท rmuti ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ เอาละครับ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่นี่และก็อยู่ทั่วโลกนะครับก็ได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ในวันนี้นะครับโดยท่านประธานในพิธีท่านอุดมสมรสนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะและแบบนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นวลจันทร์สิมะสุวรรณรงค์นะคะรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตกาฬสินธุ์ได้มอบของที่ระลึกนะคะในการจัดงานครั้งนี้นะคะให้กับท่านประธานในพิธีนะคะท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านอุดมสมรสนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในพิธีในการเปิดโครงการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพและงานวันเด็กแห่งชาติราชมงคลกาฬสินธุ์แฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ใช่แล้วค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านอุดมสมรสนะคะท่านก็จะได้เดินชมนิทรรศการนะคะบูธการจัดงานตลอดจนเยี่ยมชมนะคะการแข่งขันทักษะนักปฏิบัติมืออาชีพนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะได้จัดเตรียมนะคะแล้วก็เริ่มการแข่งขันนะคะซึ่งเรียกได้ว่ามีหลากหลายประเภทในช่วงเช้านะคะของวันนี้นะคะ
ครับผมดรเนติรัตน์วีระนาคิน
และดิฉันหงฟ้าคำยศค่ะ
ครับต้องขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้บริหารและก็นักศึกษานะครับที่มาร่วมในพิธีเปิดในวันนี้ครับขอขอบพระคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ